สวัสดีครับพี่น้อง เมนูกับแกล้มวันนี้เป็นหยอยขาหมูครับ หรือว่าขั่วขาหมู หรือว่าขาหมูไต้น้ำได้เบิดครับ กำลัง ตุนขาหมูให้มันเปื่อยก่อน รอติดตามเลยครับผม ครับตำเครื่องครับพี่น้อง กระเทียมใส่ลงไป พริกแห้งนะครับ ใส่รสจัดจักหน่อย พริกแห้งใส่ลงไป ตามด้วย กระเทียมไอ้พริกไทยครับพริกไทยเม็ด พริกไทยเม็ด ตะไคร้ซอยใบบักกูดซอยข่าซอยครับ ใส่ลงไปแล้วก็โขลก ถึงขั้นตอนของการปรุงครับนี่เขาเอาขาหมูที่เขาปรุงเขาต้มเรียบร้อยแล้วลงไป ใส่เลยครับ ใส่ขาหมูที่เขาตุ๋นเรียบร้อยแล้วตุ๋นเปื่อยแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกง ที่เขาโขลกเมื่อกี้นี่แหละ ใส่เข้าไปเลยจะได้หอมๆ ผงนัว ใส่เข้าไป น้ำมันหอย ใส่เข้าไปเลย น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานนิดหน่อย ความหวานความนัว ว่ามีตากล้องจากไส้จังน้อยเด้อพี่น้อง ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมใส่ลงไป ผงปรุงรส ใส่ลงไป แซ่บๆพี่น้อง ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเพิ่มความหวานความนัวแซ่บ สุกแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเพิ่มสีสันครับพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปด้วย โย้ยครับโย้ย เผาเพิ่มความหอม ได้ปิดไฟไปกินกันเลยพี่น้องแซ่บ
ประยศมันมา
เรียบร้อยครับพี่น้อง มาแซ่บๆทุกคนครับ